ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน มะพร้าวแก้วนิ่มเกรด เอ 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 ของดีจากเชียงคานจังหวัดเลย ทำจากเนื้อมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำสดใหม่หอมหวานมัน ชิ้นโตเต็มคำ เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานหลายเดือน ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ห่อละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พิเศษสุดๆ สั่งซื้อ ห้า ห่อ ส่งฟรีทันทีทั่วประเทศ
เก็บเสื้อผ้ารอเลยค่ะ แรมโบ้สวนเจ็บทอนบุตร คิดการใหญ่แก้ หนึ่งหนึ่งสอง ระวังไว้คนไทยรับไม่ได้ จะโดนล่าชื่อไล่ให้พ้นแผ่นดินค่ะ จากในทวิตเตอร์ของคณะก้าวหน้าที่มีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธาน และนายปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นเลขาธิการ ได้รณรงค์ให้ประชาชนลงชื่อในเว็บไซต์ เพื่อเรียกร้องให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยคณะก้าวหน้า ระบุว่าคณะก้าวหน้าเปิดเว็บเข้าชื่อยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ประชาชนต้องช่วยกันฉันทามติ ส่งเสียงถึงผู้ได้รับผลกระทบจากมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทุกคนว่า พวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง และต่อมาค่ะนายปิยบุตรก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า ต้องยอมรับความจริง เยาวชนมองสถาบันไม่เหมือนคนรุ่นก่อน ยิ่งฟ้องยิ่งแรง ยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ปลดล็อกพื้นที่แลกเปลี่ยนอย่างสันติ และได้รายยาวชี้แจงถึงบทลงโทษของประเทศต่างๆว่าเป็นอย่างไร และอยากให้ไทยมีการปรับเปลี่ยน หลากหลายประเทศที่ยังคงรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้อยู่ และยังได้มีการพูดกลับลำนะคะว่าจะไม่ยกเลิกแต่ขอแค่มีการปรับปรุงโดยบอกว่าผมเชื่อว่าการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่กับกระแสโลกแบบนี้ด้วยใช้ หนึ่งหนึ่งสอง แบบนี้ไม่ได้จำเป็นต้องปรับปรุง หนึ่งหนึ่งสอง ขณะที่การล่ารายชื่อแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ตอนนี้ก็พบว่าในเว็บไซต์ดังกล่าวค่ะก็ได้มีคนลงรายชื่อจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายชื่อแล้ว ล่าสุดทางด้านของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ค่ะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีทวิตเตอร์ได้รณรงค์ให้ประชาชนลงชื่อเพื่อเรียกร้องให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของคณะก้าวหน้าว่าการกระทำของคณะก้าวหน้าที่นำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นการกระทำที่แสดงออกชัดเจนขึ้นทุกวันว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่ผลสำรวจออกมาชัดเจนว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยกับการที่จะยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงยังไม่เห็นด้วยกับการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดก็ตามที่จะดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ลงไปยุ่งเกี่ยวทางการเมืองแต่คณะก้าวหน้ายังไม่วายที่จะเดินหน้ากระทำการอันไม่เหมาะสมหากคณะก้าวหน้ายังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้ประชาชนคนไทยคงไม่ทนอีกต่อไป ก็คงจะได้ร่วมกันลงชื่อเพื่อขับไล่คณะก้าวหน้าให้พ้นประเทศไทย เพราะอยู่ไปไร้ประโยชน์ต่อแผ่นดินไทย มีแต่จะสร้างความขัดแย้ง คณะก้าวหน้าเวลานี้ควรเปลี่ยนชื่อใหม่ได้แล้ว เป็นคณะก้าวลงเหว ซ้ำยังใช้เด็กเยาวชนเป็นเครื่องมือจนหลายคนนั้นต้องติดคุกติดตาราง แต่ตัวเองนั้นลอยตัวคอยยุแย่ ถ้านายธนาธรและนายปิยบุตรกล้าจริงก็อย่าเป็นอีแอบอยู่หลังเด็ก ออกมาสู้ด้วยตัวเองดีกว่า ขอย้ำอีกครั้งว่าทั้งนายธนาธรและนายปิยบุตรระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่ เพราะคิดการใหญ่เกินกว่าคนไทยจะรับได้แล้ว ถ้ายังไม่หยุดก็เก็บเสื้อผ้ารอได้เลยค่ะ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนและเกษตรกรอีกด้วยค่ะ